สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการหักศอกนอกทำเนียบทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับกับมุมมองของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแล้วก็ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านชัยวัฒน์สินสุวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้เราก็จะมีสัมภาษณ์สดท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับซึ่งหลายท่านก็สอบถามว่า วันนี้ท่านจะให้มุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่อง กองทัพก็ตามหรือแม้แต่เรื่องที่กกต.เคลื่อนกายย้ายจุดไปต่างประเทศก็ตามเป็นข่าวที่ออกมาแล้วพี่น้องหลายคนเกิดความ ประหลาดใจนะครับแล้วก็มีบทความของท่านอาจารย์ไพศาลที่ได้เผยแพร่ทางเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องสัญญาณต่างๆที่กกต.ไปต่างประเทศ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นนะครับก็คิดว่าอยากจะ ดูเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์เลือกตั้งซึ่งท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยได้รับรายงานสดมาจากทางโคราช
โคราชจริงๆเนี่ยในการเลือกตั้งที่นี้ต้องถือว่าเป็นเมืองอันดับสองรองจากกรุงเทพนะ
ว่าครับ ครับ
เพราะว่าเขตเลือกตั้งกรุงเทพมีสามสิบสามเขตคือสามสิบสามคน โคราชมีสิบห้าเขตคือสิบห้าคน
ครับ
แม้แต่เชียงใหม่ยังน้อยกว่าโคราช เชียงใหม่อยู่ระดับบุรีรัมย์ประมาณสิบคน
ครับเพราะโคราชนี่คนอยากเป็นหลานย่าโมทั้งนั้น <laughs> ครับ
ก็เมื่อคืนนี้ตีสามเกิดเรื่องที่โคราช
ครับ
ที่จุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณสผอ.เมือง ซึ่งคนโคราชจะเรียกว่ากองเมือง
ครับ
เกิดเหตุคือตีสามมี มีชายฉกรรจ์อยู่สามคนใส่ไอ้โมงอะ หรือป้ายโหวตโนทิ้ง
แต่ชุดไอ้โม่งเลยเหรอครับ
ใส่ชุดไอ้โมงเลยแล้วก็ใช้รถวีโก้ด้วย
ครับ
นะป้ายทิ้งป้ายอะไรต่ออะไรแล้วก็ คนก็เห็นแล้วก็ที่น่าสำคัญก็คือไอ้รถวีโก้คันนี้มันไม่มีป้ายทะเบียน หลังจากนั้นก็มีประชาชนพลเมืองดีก็ไปแจ้งความกล่าวโทษ ที่สผอ.เมืองปรากฏว่า ไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญจะเอาเรื่องอื่นก่อน
ครับ
ทั้งที่ในสถานการณ์เลือกตั้งเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะมันเป็นมันมันเป็นป้ายที่ติดไว้ในนามพรรคเพื่อฟ้าดิน
ครับ
นะฮะแล้วเราต้องยอมรับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เกิดเหตุตรงนี้มันเกิดจาก มีประชาชนรณรงค์โหวตโนในเขตเทศบาลโคราช มันก็บอกเป็นนัยยะว่าวันนี้ไอ้เหตุการณ์ที่ มีการเก็บนายกอบจ.ที่ลพบุรีใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
ผมเกรงว่ามันอาจจะเกิดเรื่องในอาทิตย์สุดท้ายที่โคราชได้ ซึ่งอาจจะต้องทำให้มัน ดังไม่แพ้ลพบุรีหรอกเพราะโคราชเนี่ยเท่าที่ดูฟังวันนี้ประชาชนรอตัดสินใจอาทิตย์สุดท้ายว่าใครจ่ายเงินสูงสุด
ครับ
แล้วหัวคะแนน รับเงินสามพรรคเลย นะสามพรรค ก็พูดตรงไปตรงมาที่อยู่ในข่ายที่ประชาชนล่ำลือมาถึงผมนี่เพื่อไทยประชาเพื่อไทย ภูมิใจไทยพรรคโคราชเนี่ยอยู่ในวังวนหมดเลย
แต่ประชาธิปัตย์ไม่มีอยู่ในใน
ฉะนั้นมันก็บอกเป็นนัยยะเมื่อคุณกล้าถึงขนาด ลื้อป้าย โหวตโน หน้าสภอ.เมืองเลยแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนดูเฉยไม่ทำอะไรเนี่ยมันบอกได้เลยว่ายิงกันตายก็ตายฟรี ผมต้องการชี้ประเด็นนี้
ครับ
นะฮะและจริงๆจริงๆก็มีภาพมาประกอบแต่ว่าอาจจะขัดข้องทางเทคนิค
นี่ อ๋อ
นะ
ครับ
มีไหมภาพประกอบ อ่า
ขึ้นทันไหมครับ
นี่นี่นี่มาแล้วฮะภาพประกอบอันจริงส่งด่วนมาเนี่ยเที่ยวเมียล่าสุดนะ
อ่านี่ครับ ครับ
เอายิงฉายไปเลยนะผมต้องการให้เห็นเพราะว่า ผมไม่ต้องการให้พลเมืองดีต้องตายฟรีเพราะมีครั้งหนึ่งโคราชถูกอุ้มที่บิ๊กซีจนทุกวันนี้ก็
ครับ
หายไปเลย
ครับ
แล้วไม่เจออะไรแล้วไม่มีการดำเนินคดีอะไร
ครับ
แล้วก็สื่อมวลชนไม่การรายงาน นี่คือโคราช
เพราะมันกลายเป็นเป็นเขตอำนาจเถื่อน ซึ่ง
นัยยะ
ครับ แต่ที่ตรงนี้มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างสามพรรคใช่ไหมครับ
โคราชนี่สามพรรคพรรคโคราช
ครับ
คือชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน
ครับ
พรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทย ส่วนประชาธิปัตย์ไม่ติดฝุ่นเลยปล่อยไปเลย
ครับทีนี้ป้ายโหวตโนเนี่ยมองว่าไปกระทบกับประชาธิปัตย์ แล้วทำไมเกิดการเก็บป้ายได้ครับเท่าที่อาจารย์ <coughs> มอง
ไม่ใช่โหวตโนก็คือมันก็จะไม่เลือกพรรคไหนเลยไง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
โหวตโนก็คือเสนอให้ทุกคนเนี่ยกาช่องที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนไงทั้งเขตและบัญชีรายชื่อผมก็เกรงว่าจะเกิดเรื่องทำนองนี้ผมถึงขอขั้นต่ำแค่ขอแค่เฉพาะบัญชีรายชื่อไง
ครับ
แต่วันนี้กระแสที่เป็น ชี้นำตั้งแต่แรกขอทั้งหมดเนี่ยมันมันเกินความเป็นจริงในสังคมไทย
ครับแต่ว่าแต่ว่าโดย
ความเห็นผมนะ
โดยประสบการณ์ของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยก็มองว่าถ้ามองภาพรวมด้วยบัญชีรายชื่อเนี่ย <coughs> มันจะเกิดคะแนนรวมใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็อันหนึ่งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็จะไม่ต้องไปกดดันในเรื่องอิทธิพล
ใช่
ครับ
นะนี่โดนแล้วนะเอาละแต่ว่าเคารพความเห็นกันนะนะผมว่า
ครับ ครับครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นนโยบายหลักที่ท่านจะต้องดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการทำลายป้ายหรือป้ายหรือทำให้ป้ายของผู้สมัครเสียหายเป็นนโยบายเร่งด่วนแต่โคราชกลับมีลักษณะที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามอันนี้ก็ต้องถามไปที่ท่าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องมาดำเนินการนะครับว่าผู้บัญชาการท่านจะทำยังไงนะครับ ในช่วงแรกอยากจะเรียนสัมภาษณ์ท่านพลเอกบรรวิทย์เก่งเรียนนะครับเพื่อสอบถามประเด็นเนื่องจากประชาชน <laughs> เรียนสอบถามท่านมาในเรื่องเกี่ยวกับกองทัพแล้วก็ กกต.ที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านเจริญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ไพศาลครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
รัฐมนตรีชัยวัฒน์
สวัสดีครับ
ครับ แหมตอนนี้ก็ ดูแล้วเนี่ยนะครับ เราประชาชนเนี่ย เสมือนว่าโดนดูถูกตลอดเวลานะครับท่าน ท่านดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ย มันเล่นอะไรกัน แค่นโยบายหาเสียงเนี่ย เขาก็ดูถูกแล้วเขาคิดว่าพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่มีความโลภเป็นที่ตั้ง
ครับ
ท่านเห็นนะครับ และ ยึดถือประโยชน์ของตัวเอง เป็นที่ตั้ง ทำไมเลยครับก็เพราะว่าท่านหันกลับไปดูนโยบายของพรรคในการหาเสียงทั้งหมดเลย มันเป็นนโยบายประชานิยม หลอกพี่น้องประชาชนทั้งหมด
ครับ
เพราะมันไม่มีทางทำได้ แต่คนทั้งประเทศก็ได้แต่ดูตาละห้อย เพราะทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย ท่านคงจำได้ ว่าผู้ว่าการแบงค์ชาติเนี่ยนายประสานไตรรัตน์วรกุลเขาออกมาบอกแล้ว ตามด้วยเจ้าหน้าที่แบงก์โลกสองท่าน ท่านหนึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจอีกท่านหนึ่งประจำอยู่เมืองไทย นะครับและนโยบายเหล่านี้มันทำได้ไหมท่านลองดูแล้วกันเอาพรรคประชาธิปัตย์ก่อนนะครับ นโยบายหาเสียงเขา ใช้เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน สี่ร้อยกว่าล้านนะครับ อ๋อโทษดูตัวเลขผิดใช้เงินหาเสียงหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทนะครับ
ครับ
นี่เราจะเอาตังค์มาจากไหนเดี๋ยวท่านว่ามั่วไม่มั่วเลยนะครับผมอุตส่าห์ไปค้นมา อ่านสักนิดหนึ่งครับบอกว่า ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับใช้ไฟฟ้าบริการฟรีเก้าสิบหน่วยปาเข้าไป หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านนะครับตั้งกองกำลังพิเศษ สองพันห้าร้อย นายจัดปัญหายาเสพติดเบี้ยเลี้ยงเพียงวันละสามร้อยบาทสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทเบี้ยยังชีพสำหรับท่านไพศาลอายุหกสิบ สามหมื่นเก้าพัน ล้านโครงการบ้านเพื่อความมั่นคง สี่หมื่นสี่พัน ล้านบัตรประชาชนใบเดียวรักษา ฟรี หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านนะครับ พัฒนาเด็ก สามพันแปดร้อย ล้าน เพิ่มเงินกำไรจากโครงการประกันรายได้เกษตรกร หนึ่งแสนล้านนะครับขึ้นค่าแรงงานยี่สิบห้าบาท สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านนะครับรับโอน เกษตรกรที่มีหนี้อีก สองแสนห้าหมื่น คนคำนวณตัวเลขไม่ได้ไม่ไม่เอาอันนี้ด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ปรับปรุงโครงสร้างระบบ หนี้นอกระบบแค่หนึ่งล้านคนเนี่ยนะครับ หกพัน ล้านนะครับขยายประกันสังคม แปดพัน ล้านโอ้ยผมอ่านแล้วเป็นลมครับรถไฟความเร็วสูงไทยจีน สามแสนแปดหมื่น ล้านนะครับสร้าง แหลมฉบัง แสนล้านก็ไปสร้างทำไมนะครับ เพราะไหนบอกว่า กำลังล่อกันอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไง
ครับ
จะให้ทำเป็น อุตสาหกรรมหรือจะบ้านคนอยู่ก็เห็นมันร้องกันทุกโครงการเลย ท่านยังไม่ทันประกาศเลยว่าแหลมฉบังเนี่ย จะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหรือเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ถ้าพื้นที่อยู่อาศัยก็ล้มโครงการทั้งหมด ถ้าเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมก็ย้ายชาวบ้านออกไม่ทำอะไรเลยนะครับขยายพื้นที่ชลประทานอีกสามแสนล้านระบบขนส่งมวลชนอีกสองแสนห้าหมื่นล้าน เป็นไงครับท่าน เป็นไงครับ ประชาธิปัตย์กดเข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยล้าน พรรคเพื่อไทยไม่แพ้กันนะครับท่านพรรคเพื่อไทยก็ทะลวงเลยพักหนี้เกษตรกรสองแสนหนึ่งหมื่นล้าน
ครับ
รถไฟฟ้าสองแสนห้าหมื่นล้านรถไฟความเร็วสูงเอาใจท่านชัยวัฒน์ไปนครราชสีมา เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านแอร์พอร์ตลิงก์ ที่มันทำชิบหายมามันจะขยายเพิ่มเอาอีกหนึ่งแสนล้านเอาเข้าไปนะครับสนามบินสุวรรณภูมิให้เป็น center อีก เจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน โอ้ยอ่านไม่ไหวนะครับสรุปลงจ้องรวมกัน พรรคเพื่อไทยใช้สองล้านสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่ล้านครับ สองล้านล้านไอ้นี่ล้านล้านไม่ตายวันนี้ แล้วตายวันไหนครับ พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินไม่น้อยหน้าครับ สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านสามแสนล้านครับ โอ้ท่านดูแล้วเป็นยังไงครับ พรรค เตี้ยสุพรรณแสนกว่าล้านครับ
ครับ
พรรคภูมิใจห้อยแสนกว่าล้านครับเขาบอกว่าไม่ต้องไปอย่างอื่นนะครับท่านเห็นแค่ นโยบายตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้แต่มาหลอกลวงประชาชนท่านเห็นไหมครับอภิสิทธิ์เขาว่าไงเขาขึ้นหน้าใหญ่เลยในหนังสือพิมพ์ทั้งหมด
ครับ
ผมจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน แต่จะไม่ทำงานให้กับคนใดคนหนึ่ง
ครับ
แล้วตอนอยู่นี่มันทำงานให้กับประชาชนหรือทำงานให้กับเทพสิทธิ์วันนี้ เลือกอภิสิทธิ์เป็นนายก และ บอกว่าทุกนโยบายทำได้จริง เริ่มได้วันแรกทันทีโธ่ ไอ้หล่อปิ้นลิ้นกระดกไอ้โกหกไอ้รูปหล่อตอแหล
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไงท่านเอาไอ้ห้อย ไอ้ห้อยขึ้นหน้าหนึ่งเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยแผ่นใหญ่หมดเลยพรรคภูมิใจห้อยพูดแล้วทำล้างหนี้ล้างกองทุนหมู่บ้านประกันราคาข้าวเปลือกตันละสองหมื่นเอามันเข้าไป แล้วบอกว่าเลือกพรรคห้อยกล้าทำและทำได้เลย ขอโทษนะครับ มันไปเอาตังค์จากไหนมาและมันทำได้ยังไงและถ้าทำเนี่ยนะครับ มันก็จะ สิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีเงินมาให้เอาไม่ต้องอะไรนะครับผมจะสาธยายให้ท่านฟัง ปีนี้ อ้อยราคาดีครับอ้อยของท่านชัยวัฒน์เนี่ยเขา ติดหีบอ้อยไปแล้วปีนี้ได้เก้าสิบหกล้านตัน ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ทำอ้อยได้หกสิบหกล้านตัน เพราะฉะนั้น ผลผลิตอ้อยโอ้เพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยนะครับดีไหมครับดีนะครับดีเลยดีอ้อยจะได้มีเยอะขายเยอะแต่จะชิบหายตามมาครับ
ครับ
ทำไมท่านทราบไหมแค่ทำอ้อยได้มากขึ้นก็ชิบหายแล้วเพราะโรงน้ำตาลทั้งหมดสี่สิบเจ็ดแห่งที่ปิดหีบอ้อยแล้วเนี่ยทำอ้อยได้มากกว่าปกตินะครับคิดเป็นมูลค่าสองแสนล้านซึ่งปีที่แล้วทำได้แสนสามหมื่นล้านแต่ความชิบหายจะบังเกิดขึ้นเพราะว่า
ครับ
กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายที่เรียกว่ากอทนะครับจะต้องกู้เงินมาให้กับ ชาวไร่อ้อย ร้อยห้าบาทต่อตันตามมติคณะรัฐมนตรีที่ไอ้รูปหล่อตอแหลเป็นนายก เดิม บอกว่าขอกู้ เจ็ดหมื่นล้านบาท
ครับ
บนสมมติฐานอ้อยหกสิบหกล้านตัน ปีนี้กดเข้าไปเก้าสิบหกล้านตัน ขอโทษต้องกู้เงิน หนึ่งหมื่นล้านบาท เป็นไงครับท่าน เป็นไงครับตอนแรกขอกู้เพียง เจ็ดพัน ล้านบาทตอนนี้ต้องขอกู้ หนึ่งหมื่นล้านบาท
กลายเป็นหมื่นล้านครับ
ใช่ครับจาก เจ็ดพัน กลายเป็นหมื่นล้านและอีก สามพัน เอามาจากไหนครับท่าน เห็นไหมครับนี่ยังไม่ทันอะไรเลย บรรลัยแล้วเอาต่อไป
ครับ
ท่านฟังบรรณวิทย์เดี๋ยวบอกบรรณวิทย์มั่วนี่ไม่มั่วเลยนะครับผมเอามาจากนายประเสริฐ ตัปปนิยางกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลเพราะแกออกมาโหยหวนบอกว่า if I L if I L